<coughs> สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้เราก็ มาเจอกับอีกเหรียญหนึ่งนะอันทรงคุณค่า นะครับสำหรับสมาชิก ที่ติดตามกันมาตลอด นะครับก็จะทราบแล้วว่า ใน ล็อตนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์ ประเภทสิบบาทที่ระลึกนะในรัชกาลที่เก้า นะครับราคาสิบบาท นะครับเป็นเหรียญที่ระลึก ซึ่งก็ นะเพื่อนที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ จะทราบนะครับว่า ใน อี พี หลายๆ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกสิบบาทส่วนเพื่อนที่เข้ามาดูใหม่ นะ และก็ยังไม่ได้ติดตามก็กรุณานะครับช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์กด เผยแผ่ข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์ให้กับ ลูกๆหลานๆเด็กๆวัยรุ่นนะหนุ่มๆสาวๆที่เขาต้องการที่อยากจะมานะครับสะสมในเรื่องของเหรียญกษาปณ์ ในวาระต่างๆของรัชกาลที่เก้าหรือ ของคน รัชกาลอื่นก็ได้นะฮะ แต่ที่ เราเจอกันบ่อยๆและอยู่ในยุคที่เราทันเนี่ย นะอายุทัก นะรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเราเนี่ย ก็จะเป็นรัชกาลที่เก้า เพราะท่านนะครับเป็น พระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ นะยาวนานมากถึงเจ็ดสิบ นะครับถึงเจ็ดสิบปี และพระองค์ท่านก็ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเรานี่มากมาย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับในยุคของท่านเนี่ยก็จะมีการออก นะ เหรียญที่ระลึก วาระต่างๆนี่เยอะมากมายเลยในหลายๆราคา นะ แล้วก็หลายๆประเภท มูลค่าราคาแต่ละอย่างมันก็ต่างกันไป แต่เอาละ นะครับในฐานะที่เราเนี่ย เป็นคนไทยคนหนึ่ง และเราอยากเก็บอยากสะสม ของที่ทรงคุณค่าทางจิตใจ นะครับเก็บไว้ให้ลูกเก็บไว้ให้ นะ หลานเหลนหลวนของเราได้ดูกัน ผมบอกทุกครั้งนะครับว่าการ นะครับสร้างเหรียญที่ระลึกการสร้างเหรียญ กระสาบอะไรประเภทต่างๆหรือของที่ระลึก นะฮะในวาระต่างๆเนี่ยมันมีสตอรี่มันมีเรื่อง ที่มันจุลงไปในเหรียญ มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะสร้างแล้วก็สร้างกันไปโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผล ทุกประเทศนะครับหรือไม่ใช่แค่ประเทศไทยแล้วหลายประเทศเขามีเหตุการณ์อะไรเขาก็บันทึกลงไปในเหรียญกษาปณ์ ของจังหวัดหรือของประเทศนั้นๆแต่ ที่พิเศษที่สุดประเทศไทยเรามีเยอะมาก เรามีเยอะแล้วมันเป็นเรื่องเล่า มันมีสตอรี่นะครับฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเจอเพื่อนๆต้องเก็บ เพื่อนๆต้องสะสม นะครับที่ผมเรียนเพื่อนๆไว้นะครับว่าการสะสมเนี่ยถ้าเราเก็บเป็นเซตเป็นชุดเนี่ยมันจะดูดี นะมันจะดูแล้วก็เออสมบูรณ์แบบ แต่ถ้า เรายังหาไม่ครบเราก็ค่อยหากันไปนะเพราะว่าของพวกนี้มันยังมีอยู่ราคามันก็ไม่แพงหลักสิบหลักร้อย นะ หลักสิบหลักร้อยไม่มีหลักหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนอกจากเป็นเหรียญที่มันมีราคาจริงๆหายากจริงๆ อันนั้นบ้ากันไม่ได้ นะครับแต่ว่าในลักษณะของเหรียญสะสมทั่วๆไปเนี่ย ที่ผมเรียนให้เพื่อนๆน่ะ ราคามันก็อยู่แค่หลักสิบหลักร้อยหลักพันต้นไม่มีมากมายเกินกว่าเหตุกับผล นะ เราเคยคุยกันหลายๆเรื่องเกี่ยวกับกลวิธีไอ้พวกที่มันมาทำมาหากินแล้วก็หลอกลวงเราในกลุ่มการซื้อขายของที่ระลึกเหรียญกษาปณ์หรือพระเครื่องอะไรวัตถุมงคลต่างๆเนี่ย ก็เล่ากันมาหลายๆคลิป นะมันเป็นสิ่งที่ เตือนสติให้เราได้รู้เตือนสติให้เราได้เห็น นะเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมัน มิจฉาชีพมันแทรกซึมเข้าไปทุกระบบทุก นะวงการของ การทำมาหากินน่ะมันเข้ามาหมดแหละ นอกจากว่า ถ้าเมื่อไหร่เรามีความรู้เรามีเกราะป้องกันตัวนะครับเราก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมัน นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนำเหรียญของ สมเด็จพระเทพนะที่ท่านได้รับ รางวัลแมกไซไซนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะ เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญนี้สวยงามมากออกอะไรแบบได้ละเอียดได้คมได้นะชัดเจนเห็นไหม สมเด็จพระเทพนะครับ ท่านดูแลเด็กๆคือความ เขาว่าเหรียญแม็กไซไซหรือรางวัลแม็กไซไซเนี่ยมันเป็นรางวัลระดับโลกเลยนะ ไม่ใช่ระดับแค่ประเทศไทยนะครับเป็นรางวัลแล้วว่ามอบให้กับคนที่ทำประโยชน์กับ สังคมนะ ถึงได้รับนะครับเนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยสำหรับประเทศไทยเนี่ยสมเด็จพระเทพท่านได้รับเนี่ยนะครับดูดิดูการออกแบบดูงานแกะงาน เนี่ยมันเป็นงานศิลปะที่มันลงไปใน นะวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่าจริงๆไม่ใช่แบบว่าผมมาพูดแล้วแบบอวยนะ นี่ผมเห็นทุกอย่างแล้วมันดูการแกะงานเห็นไหม นะแล้วมันอยู่ในเหรียญกษาปณ์เราอะ เพื่อนดูดิ เพื่อนดูดิ ฮะ นะครับเหรียญรางวัลแม็กไซไซ ในเหรียญพวกนี้มันเป็นเหรียญระดับรางวัลระดับโลกมันไม่ใช่รางวัลระดับแค่ประเทศไทยนะ นี่รางวัลระดับโลกใครได้รางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่เสียสละเป็นผู้ที่นะบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสาธารณประโยชน์มากมายมหาศาลถึงได้ รับรางวัล นี้ขึ้นมา โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ก็เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเรายังจะต้องคุยกันเรื่องไอ้กลโกงการโกงการอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่อยๆเล่าไปเพื่อนๆจะได้เห็นภาพเพื่อนๆจะได้จำนะครับจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของผู้มิจฉาชีพ นะโอเคครับ ทีนี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันเรียนหน้าสวัสดีครับ